ออกไปขายเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เป็น300เอาสินค้าออกไปขายเอาไปแนะนำหรือให้คนก็เปลี่ยนที่ซื้อ ถ้าเขาเปลี่ยนที่ซื้อใช้สินค้าสุเรียนเรา300คะแนนทุกบ้านทุกบ้านอย่างนี้ไปเรื่อยและเราไปสอนทีมงานให้เปลี่ยนที่ซื้อใช้สินค้า300คะแนนให้ได้18หลังคาเรือน SE หรือ downline เราก็ผ่าน 5,400 อย่างนี้เราก็ได้แล้ว 46,000 เราก็ได้แล้ว 33,000 นะฮะเพราะฉะนั้นอย่ามองลบอย่าคิดลบอย่าพูดลบคิดให้ได้ว่าเราต้องเอาให้ได้ 46,000 ต่อเดือนเนี่ยทำไม่ได้แค่6สายงานทำ6สายงานให้เป็นที่ดีอย่างเราไม่ได้ก็ไม่รู้จะทำยังไงทั้งชาตินี้ นะ เจ็ดเสร็จยัง ต่อไปนะครับ ใครจะได้รับโบนัสข้อที่6นี้มันมีกติกาอยู่ว่า สำหรับผู้ที่ผ่าน qualify ขึ้นไปเพียงแค่ท่านมี 1,000 solid ไม่ต้องมี 5,400 put up ท่านก็สามารถผ่านคุณสมบัติข้อนี้ได้ หมายความว่า หลังจากที่เราเป็น SE แล้ว ในแต่ละเดือนเราต้องทำ 5,400 นะ แต่พอเราเป็นเพชร เราทำแค่ 1,000 คะแนน เราก็ได้รับโบนัสข้อนี้ได้ ถ้า 6 SE ของเราผ่าน 5,400 และใต้ SE คนใดคนหนึ่งมี SE ผ่าน 5,400 หนึ่งสายเราเองไม่ต้องทำ 5,400 เรียกว่าการประกันคะแนนกลุ่ม เรียกว่าการประกันคะแนนกลุ่ม อยู่ในหนังสือเปิดอ่านดูท่านก็จะพบ นะฮะแต่ตัวเรานั้นต้องมีส่วนตัว300คะแนน และมาจาก DS ที่เป็น downline อีก700คะแนนรวมให้เป็น 1,000 คะแนน เราก็ได้รับโบนัสข้อนี้ เดี๋ยวจะอธิบายหลังจากบรรยายจบข้อที่8เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปกองทุนรถยนต์ นะอันนี้ ไปเร็วๆนะครับเพราะท่านยังไม่ได้เป็นเพชรเพียงแต่เรามี SE 6 สายงานนะครับเราก็ได้กองทุนรถยนต์กองทุนรถยนต์นั้นก็จะจ่ายเป็นชั้นๆแบบนี้นะครับจ่ายเป็นชั้นๆแบบนี้ทั้งหมด6ชั้น นะครับถ้าเราทำได้ 1,800 คะแนนเอา 1,800 คะแนนนั้นมาคูณ 9.64% นะออกมาเป็นเงินเท่าไหร่มาคูณ point ละ10 บาท point เมื่อเดือนที่แล้วจ่ายคะแนนละ10 บาท นะออกมาเป็นเงิน 10,416 บาทนี่ชั้นแรกถ้าชั้นที่2เรามี downline เป็น SE นะฮะ6สายเราจะได้เองเราก็เอาคะแนนของ downline SE 6สายคูณด้วย 1.22% แล้วมาคูณ point ละ10 บาทเป็นเงิน 7,909 บาทรวมโบนัส 18,325 บาทเราก็ไปผ่อนรถยนต์อันนี้รายได้เพชรขั้นต่ำผ่อนรถยนต์ขั้นต่ำแบบมีสายด้วนๆนะเฮี้ยนๆสายเดียวแบบนี้ นะมีเพชร6สายแบบนี้สั้นๆชั้นเดียวไม่เรียกชั้นเดียวชั้นเดียวเขาจ่ายตั้ง6ชั้นผมได้เนี่ย6ชั้นเนี่ยผมได้เดือนละ 70,000 กว่าบาทเกือบ 80,000 แต่อันนี้ ชั้นเดียวสั้นๆ สั้นๆยังได้แค่ 18,000 เลยคุณครับ 18,000 ออกรถอะไรได้ออติสได้ไหม รถอะไรก็ได้ให้ราคา 800,000 ขึ้นไปอย่างเงี้ยบริษัทเขาจะเนี่ยเราก็มากด ATM บริษัทจะผ่อนให้เดือนละ 80,000 18,000 18,000 อย่างนี้ไปเรื่อยๆแต่ไม่เกิน 80,000 บาทต่อเดือนนะครับอันนี้เป็นครั้งที่3ที่ผมได้ นะกองทุนบ้าน เพียงคนใดคนหนึ่งใน6คนนี้เป็น SM เป็น SM เช่นคนนี้มี2 SE เราจะได้กองทุนบ้านกองทุนบ้านนั้นเขาจะตัดมาจากยอดขายทั้งประเทศนะไม่ว่าจะเป็นบ้านแบบนี้เป็นบ้านแบบนี้แต่ผมภูมิใจมากมีความสุขมากท่านประธานให้บ้านผมสวยมากๆนะฮะที่ผมได้จากท่านประธานหลังนี้ครับนะหลังนี้สวยมากๆเลยนี่ฮะเดี๋ยวผมจะไปสร้างเอง ตั้งใจไว้แล้วเนี่ยกำลังหาวิศวกรมาออกแบบเขียนแบบให้แล้วจะสร้างทรงนี้เลย นะอยู่มันหรูๆแบบนี้ราคาแค่45 ล้านเอง ถูกๆครับถูกๆเพราะบริษัทผ่อนให้ไม่ใช่เงินเรา บริษัทสุเรียนสร้างให้ไม่ใช่เงินเราจะอยู่กี่ล้านก็ได้คุณครับมันอยู่ที่ความฝัน นะฝันมันเป็นจริงได้ถ้าคุณชวนคนมา6คนและทำให้คนใดคนหนึ่งนั้นเป็น SE เป็น SM เนี่ยมี2 SE แบบนี้เป็น SM อย่างนี้เราได้แล้วแบ่งออกเป็นชั้นๆแบบนี้ถ้าคุณมี5 SE 1 SM ผมคิดเงินมาท่านแล้ว ท่านจะได้12หุ้น หุ้นละ 1819.83320 เป็นเงินเดือนละ 21,837 บาท นะ แต่ถ้าวันนี้ เรามี 4 SE 3 SM และ 1 Diamond เราจะได้ 21 หุ้น หุ้นละ 1819.83320 เป็นเงิน 216 บาท ถ้าเรามี 4 SE 4 SM และ2 Diamond เราจะได้ 50,955 บาท ถ้าเรามี 4 SM กับ 6 Diamond เราจะได้เดือนละ 80,000 บาทต่อเดือนคุณครับ เพราะฉะนั้นเราได้กองทุนรถยนต์เดือนละ 18,000 จริงๆถ้าใครมีบ้านอยู่แล้ว ไม่ต้องการเปลี่ยนบ้านใหม่แบบผมไม่ต้องการสร้างบ้านใหม่แบบผม เอาตัวเองไปถ่ายกับบ้านเก่าๆที่ท่านมีอยู่ แล้วส่งมาที่บริษัท แต่ดูแลสายงานให้ผ่าน6สายแบบนี้ท่านก็จะได้โบนัสแบบนี้ท่านเอา 21,000 ไปบวกกับ 18,000 เมื่อกี้นี้กลายเป็น 40,000 บาทท่านก็ไปออกรถยนต์ผ่อนเดือนละ 40,000 บริษัทไม่ว่านะครับ ไม่ว่าให้ท่านเอาเงินบ้านไปรวมกับรถยนต์ผ่อนรถได้จะได้ขี่รถยนต์หรูๆก็ได้ หรือจะเอากองทุนบ้านมาบวกกับเนี่ย 38,000 หรือ 50,000 หรือ 80,000 เอาไปรวมกับกองทุนรถยนต์ก็ได้ ท่านจะออกรถเบนซ์ก็ได้ครับเนี่ย บริษัทไม่ว่าครับให้อย่างเดียว ขออย่างเดียวว่ารถยนต์ที่ท่านจะออก ท่านมาเขียน ZE 54แล้วเริ่มทำงานให้ได้3 เดือนก็คือตัวเราผ่าน 5,400 และ SE 6 สายผ่าน 5,400 ติดต่อกัน3 เดือน นะฮะ แล้วภายใน 6 เดือนหลังจากที่ท่านผ่านแล้วท่านต้องออกรถยนต์ ไม่เช่นนั้นเงินที่บริษัทเก็บไว้ให้เป็นเงินดาวหลายแสนเนี่ยบริษัทก็จะไม่ให้ท่านถ้าอยากจะได้เงินดาวต้องออกภายใน6 เดือนหลังจากที่ท่านทำ qualify รถยนต์ผ่าน3 เดือนเรียบร้อยแล้วคือรวมทั้งหมด9 เดือนนั่นแหละตั้งแต่ท่านเป็นเพชรแล้วก็เริ่มทำตำแหน่งนี้ นะครับเพราะฉะนั้นท่านก็จะมีรายได้ 80,000 บวกกับกองทุนรถยนต์แล้วมาผ่อนรถ นะเข้าใจไหมครับ ฉะนั้นอยู่ที่ท่านแล้ว รายได้ขั้นต่ำของกองทุนบ้านขั้นต่ำนะครับ 21,000 รายได้ขั้นต่ำของรถยนต์อยู่ที่ 18,000 รวมเป็น 40,000 บาทนะโดยประมาณ 40,000 พอแล้วครับพอแล้วเนี่ยทำแบบขี้เกียจขี้เกียจได้เดือนละ 40,000 บ้างกับรถผ่อนได้แล้วรถยนต์นะเบนซ์จะขี่ได้เลยสิครับ นะฮะ โอเคไหมครับ เข้าใจไหมครับ ยังไม่มีป้ายยกเนาะงั้นผมว่าไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวป้ายมาเมื่อไหร่อ่ะค่อยว่ากันนะสรุปแล้วตอนนี้คุณครับลองบีบก้นดิบีบก้น อย่าไปบีบคนหน้านะคนเราเหมาะกับรถอะไรดีเหมาะรถอะไรเบนซ์ไหม วาสนาของเราได้ขี่เบนซ์คุณครับขี่เบนซ์ทุกคนรายได้ขนาดนี้บริษัทให้เราขนาดนี้ขี่เบนซ์ทุกคนมั่นใจได้เลย ฟันธงฟันธงฟันธงเลย เราต้องขี่เบนซ์ให้ได้วาสนาเราต้องยืนอยู่บนเวทีเราต้องขี่เบนซ์ไปบ อยู่ในหมู่บ้านเราให้มันน้ำลายหกกันในหมู่บ้านไอ้พวกที่เราชวนมันไม่มา มามันไม่ทำทำมันไม่มา ฉะนั้นเราได้แน่นอนคุณมั่นใจได้เลยนะครับฉะนั้นยืนหยัดมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังต่อไปนี้เป็นต้นไปคุณครับนะเราจะช่วยกันปัญหามีอะไรเดี๋ยวเรามาคุยกันในห้องนี้ห้องบีท่านเอาปัญหามาชวนคนไม่ได้ขายไม่ได้อะไรต่างพวกเราจะมาช่วยกันแก้ปัญหาตอนนี้ผมมาชี้ทางให้ก่อนว่ายังเช้าอยู่หัวสมองยังโล่งอยู่มาชี้ทางก่อนว่าเราได้จริงๆเราได้แบบนี้ตัวเลขคิดเป๊ะๆไม่พอไม่หลอกไม่โกหกไม่หลอกลวงพูดกันเนี่ยตามตัวเลขเป๊ะๆตามที่บริษัทต้องจ่ายจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นผมไม่ได้ motivate เพื่อให้ผมดูดีแต่ผมต้องการให้ท่านได้วันนี้ผมได้หมดแล้วแต่ทำไงท่านจะได้แบบนี้เท่านั้นเองนะครับเอาละครับต่อไป คำว่า 1,000 solid นะฮะเปิดหนังสือหน้าที่8โอ้โทษหน้าที่5ข้อ2 Self Qualify 1,000 ใครมีหนังสือเปิดหนังสือ เอาหมดเวลา นะเอา Self Qualify ได้หนึ่ง Self Qualify 1,000 หมายถึงตัวเรามี300 PV นะครับเขาบอกว่า อ่านให้ฟังที่หนึ่ง Self Qualify 1,000 หมายถึงบุคคลที่มียอด PV ส่วนตัว300 PV และมียอด PV กลุ่มรวมกัน 1,000 PV และมียอด PV กลุ่มรวมกัน 1,000 PV ไม่รวมคะแนน Push Up เช่นคะแนนกลุ่ม PV ที่ได้มาจากสายงานของท่านซึ่งดำรงตำแหน่งผู้บริหารการขาย SE ผู้ซึ่งไม่มีคะแนนส่วนตัว 300 หมายความว่า 1,000 คะแนนนั้น เขาให้ตัวเรา 300 หรือตัวเรา 1,000 เลยรวมกับ DS แต่ไม่รวมกับ SE ที่ไม่มี 300เขาเรียก SE Group ถ้าตามหนังสือตรงนี้นะ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเขากลัวว่าเกิด SE Group เนี่ย มันปิด 300 ขึ้นมาท่านไม่ได้รถยนต์ท่านไม่ได้บ้านขอโทษท่านไม่ได้ข้อ6เพชรขันมั่นคงท่านไม่ได้กองทุนบ้าน ทิ้งเงินไปเกือบแสนเข้าใจไหมครับ ฉะนั้นหนังสือจึงบอกมาว่าข้อที่2เนี่ยถ้าท่านเปิดดูนะครับหน้าที่5เขาจะบอกว่า 1,000 solid ถ้าใครจะทำเนี่ยเพื่อให้ได้โบนัสข้อ6เพชรขันมั่นคงเดือนละ 4-5 หมื่นกับกองทุนบ้านเดือนละ 80,000 ให้มี 1,000 solid 1,000 solid ก็คือเรา300และ DS อีก700รวมให้เป็น 1,000 ไม่รวม SE ไม่รวมคะแนนของ SE จะมี300หรือไม่มี300ไม่ให้รวม นะฮะ แต่ถ้าใครจะรวมก็ได้ผมก็ไม่ว่า ตัวเรามี300ขึ้นไปรวมกับทีมงาน700ไม่รวมกับคะแนนของ SE ที่มี300และ SE ผู้นำนะครับเพราะฉะนั้นทำยังไงก็ได้ตัวเราติด1,000 คะแนนเลย รับบ้าน รับเพชรฐานมั่นคงจบแค่นี้จำเป็นแค่นี้พอนะวันหน้าท่านเป็นเพชรต้องจำแบบนี้ นะฮะ ให้มีคะแนนเยอะๆดีที่สุดดีที่สุดนะครับเอาละครับหมดเวลาแล้วนะฮะเสียดายเหลือเกินว่ามันจะมีข้อมูลอีกเยอะแยะมากมายนะครับเอาไว้คราวหน้าที่เราจะมาเจอกันนะครับผมพยายามใช้เวลาอย่างเต็มที่แต่ก่อนจะจากกันวันนี้ผมเห็น SE หลายคนผมไปสัมภาษณ์เข้ามาเขาบอกเป็น SE แล้วทำ5,400ไม่ได้ upline ช่วยหน่อย ถ้าใครไปเจอ SE แบบนี้ผมไปถามเข้ามาครับดึงเขาขึ้นมาเป็นยังไงอ๋อที่ตายเนี่ยเพราะว่าเป็น SE แล้วทำ5,400ไม่ได้ก็เลยตายแบบนี้ครับ SE ตายแล้ว นะ หน้าตาสวยไหม อยากเป็นแบบนี้ไหม ไม่อยากต้องทำยังไง5,400หรือ 10,800 10,800นะครับยืนยันเอา 10,800ให้ได้นะครับผมพยายามไปถาม SE พวกเนี้ยนะตายอยู่ทั่วประเทศเป็น SE แล้วไม่มีใครทำเลย upline เนี่ยทำยากนะเนี่ยสายงานมันตายหมดเลยไม่มีใครทำเลย ไปโทษ downline ไม่โทษตัวเองโทษ downline แก้ปัญหาไม่ได้นะครับแต่ถ้าโทษตัวเองมันแก้ได้มันก็เลยตายครับคุณครับตาย นะ พอไปโทษ downline อย่างเดียวที่ไม่ผ่านน้ำภาษีเนี่ยพอ downline อย่างงพอ downline อย่างนี้โทษ downline อย่างเดียวจบเลยครับตายนะเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากสำเร็จกลัวเงินขึ้นไปหาแม่ทีมคิดว่าบริษัทโกงรายได้ทุเรียนได้น้อยกว่าบริษัทอื่นรายได้น้อยขาดกำลังใจอะไรพวกนี้ตายหมดเลยนะครับเธอว่าไหม downline ทุเรียนทำยากนะเลิกกันดีกว่ามั้ง upline ปรึกษา upline นะ upline ผมเลิกกันดีกว่ามากเลยนะครับคิดลบนะครับเพราะงั้นคนจะเปลี่ยนเป็นคะแนนวันนี้ท่านต้องหาคนเยอะๆยิ่งมีคนเยอะเขาเข้าใจเรื่องสินค้าจะเปลี่ยนเป็นคะแนนคะแนนจะเปลี่ยนมาเป็นตำแหน่งให้กับเราเช่นตำแหน่ง 5% 10% 15% อย่างนี้ ตำแหน่งจะเปลี่ยนมาเป็นโบนัสให้กับเราเช่นตำแหน่ง SE ได้3ข้อเพชรได้11ข้ออย่างนี้เป็นต้นนะโบนัสเพชร11ข้อป่ะ10ข้อนะครับโบนัสจะเปลี่ยนมาเป็นเงินให้กับเราฉะนั้นคำคมในวันนี้คือสุเรียนไม่ได้ใช้เงินเพื่อให้ได้เงินแต่เราใช้คนเพื่อให้ได้เงินยิ่งชวนคนมากอธิบายเขาเข้าใจมากใช้สินค้ามากเราก็ได้เงินมากเท่านั้นเองฉะนั้นสุขใดไม่เท่าล้วงกระเป๋าแล้วเดินตามจริงไม่จริง นะเอาละครับฉะนั้นยกมือขึ้นครับ สัญลักษณ์สุเรียน ถ้าเราอยากสำเร็จในวันนี้เราจะสัญญากันนะครับว่าเราจะทำสุเรียนตลอดไปใช่ไม่ใช่ เราจะรถยนต์ใช่ไม่ใช่เราจะกองทุนบ้านใช่ไม่ใช่เราจะเงินเดือนเป็นแสนใช่ไม่ใช่เราจะเงินเป็นล้านใช่ไม่ใช่
ใช่
เพราะฉะนั้นเราต้องสัญญาใช่ไหมใช่
ใช่
สัญญากันพูดตามผมด้วยพลังแห่งความศรัทธา
ด้วยพลังแห่งความศรัทธา
และความเชื่อมั่น
และความเชื่อมั่น
ในบริษัทสุเรียน
ในบริษัทสุเรียน
ประธานบริษัทสุเรียน
ประธานบริษัทสุเรียน
สินค้าบริษัทสุเรียน
สินค้าบริษัทสุเรียน
ผู้นำของบริษัทสุเรียน
ผู้นำของบริษัทสุเรียน
เอเจนซี่ของบริษัทสุเรียน
เอเจนซี่ของบริษัทสุเรียน
พวกเรา
พวกเรา
สมาชิกสุเรียน
สมาชิกสุเรียน
จะพากันชักชวน
จะพากันชักชวน
ญาติพี่น้อง
ญาติพี่น้อง
คนที่เรารัก
คนที่เรารัก
คนที่เรารู้จัก
คนที่เรารู้จัก
ให้มาทำสุเรียน
ให้มาทำสุเรียน
ทุกคน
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 จนกว่า
จนกว่า
ชีวิตเรา
ชีวิตเรา
จะหาไม่
จะหา
จนกว่า
จนกว่า
ชีวิตเรา
ชีวิตเรา
จะหาไม่
จะหาไม่
แน่นะแน่นะ
แน่
สุเรียนสุเรียนสุเรียนเออ
Go go go
เออ
Yes yes yes
เออ
สุเรียนสุเรียนสุเรียน
โอ้ สวัสดีครับ